เขาสอยดาว
นู่นน่ะต้นไม้อะนู่นน่ะข้างๆน่ะน้ำต้นไม้งามๆข้างทาง อืม ดูเดือดขนาดครับ
เขาสอยดาว
บรรยากาศดีดี เป็นดาวปลามาปิ่งตำมะฮุงเนาะ แซ่บๆ อืมสาน้ำกับมีพุ่นน่ะ ใหญ่บักหลาย
สวนมังคุดเต็มเลย
ปลาเป็นตะหลายเนาะโอ้ตาย ตึกแฮว่าเป็นก็สิได้เอาปลาทูมาแต่แหล้ว อ๋อปลาทูมากินก็ตำมะฮุงเอาบรรยากาศ ข้างทาง อืมจัดเด็ด ตามนั่นล่ะครับพี่น้องป้องไปขี้ดอด ออดแล้ว ครับเฮา